ต้องใส่น้ำจิ้มเยอะๆเพื่อดับคาว ซอยจุ๊ครั้งแรก
ทำไมเคี้ยวแบบนั้น
เดี๋ยว ขอกินหน่อย
เฮ้ยแม่น่ากลัวมากอ่ะ
ขอกินหน่อย
เฮ้ยแม่น่ากลัวเฮ้ยแม่น่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
เปลี่ยนบรรยากาศนะคะทุกคน
ใช่ คิดถึงกลางทุ่งกลางนาแบบนี้นะคะ
ใช่ ตอนนี้เราก็อยู่ห้าง
ห้างสรรพสินค้า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ห้างที่พะเยาก็คือแบบ
กระท่อม
เถียง
เออเถียงนาเออ
เถียงนาเออ
เถียงๆอย่างนี้แหละ
เฮ้ย เสียงใครวะ เสียงใครวะ
คุ้นๆว่ะ
เออ
เฮ้ย อยู่นี่
เห็นเปล่าทุกคนเห็นเปล่า
อาซูมาพี่
เอ
เอ
อ
อ
พี่ชายพี่มิลินนั่นเองนะคะก็คือพี่กุ้งนะคะ
ค่ะ
ห่างหายจาก YouTube ไปนาน
ไปไหนอ่ะ
ไปไหน
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เนี่ยเวลามาทีไรไม่มาปกติไง
อเมซอนมา
เดี๋ยววันนี้เราจะทำอะไรกัน
วันนี้นะคะเราจะมาทำซอยจุ๊ครั้งแรก
เออ
เออ
บอกก่อนว่าพี่แจงยังไม่เคยกิน
มิลินก็ไม่กินเพราะว่าไม่กินเนื้อ
แล้วเราจะมาทำคลิปทำไมวะไปเก็บเถอะไปกลับบ้าน
ไม่ก็เห็นคนอื่นเขาไปซื้อซอยจุกินกันแต่เราอะคนพะเยาเราก็ต้องแบบเออต้องทำกินเองอะไรเงี้ย
เออ แล้วใครทำ
นี่
มาจำนะคะ
แล้วก็ให้พี่แจงกินค่ะ
เออ เดี๋ยวจะมาลองดูฝีมือคนพะเยา
ว่าจะอร่อยแค่ไหน
มาเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบของเรา
ก่อน
มีอะไรบ้าง
มีผักค่ะ
อะไร ก็เอามาให้ดูสิมีอะไรบ้าง
อ๋อโอเค
อ๋อ มีผัก มีพวกผักใช่ไหม
มีผัก อ่ามีผักกับแก้มไม่หนอ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้พี่ชายนะคะทำเลย
จะยังไงก่อนน้ำจิ้มก่อนปะ
หมู เอาน้ำจิ้มก่อนใช่ไหมเออ
น้ำจิ้มก่อน
ทีเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มนะคะทุกคนเพราะว่าอันอื่นก็คือมันเป็นเนื้อดิบใช่ไหมที่เราจะกินกัน
ใช่ ใช่แล้ว
นี่ทุกคนนี้ผักถือปืนนะคะ
อีกรอบนึง
ผักถือปืน
ผัก
กำปืน
เชะ โอ้ยหัวจะปวด
<laughs> ไม่ขำเหรอ
เอาให้มันหน่อยเร็ว
เดี๋ยวใครเล่นมุกมากูจะเงียบก่อน ขั้นตอนแรกทำยังไง
มาค่ะ
นี่ทุกคน
ไม่ต้องใช้ครก
กูยังตกใจเลยเมื่อกี้
เหมือนทะเลาะกันอะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวมันลงไปทั้ง
เออ เฮ้ยมันแหลกเลยว่ะ
เออ
เนี่ยแหลกอย่างนี้เลย อะไรต่อผงนัว
อูมามิครับ
อืมขาดไม่ได้
แนวแสบแนวแสบแนวแสบ
อ่ะ ป๊าดทุกคนหัวซีโรนป่ะนี่
เอาอะไรต่อทุกคนอืมอันนี้คือพริกนะคะ
พริกใช่ไหม
ต้องแซ่บแซ่บมันถึงจะอร่อย
นี่
พอละ
แค่นี้เหรอ
เก็บ
จริงเหรอ กินกับเนื้อดิบมันต้องเผ็ดๆหรือเปล่า
เดี๋ยวเติมมั้ง
เค็มมากเลยอ่ะเธอ
อันนี้คืออะไร
ข้าวคั่ว
สำเนียงสำเนียงขอขอสำเนียงใหม่
ข้าวคั่ว นี่สองช้อน
มันจะเก็บมั้ยนะ
ยังไม่ได้ใส่เกลือเลย
ยังไม่ได้ใส่น้ำปลาเลย มันจะเค็มได้ไง อ่ะใส่ไปแล้วนะคะ
จื ดพอ
โอ้โห กูว่าเค็มแน่
เสร็จแล้ว
ไม่ใส่
ไม่รู้ ต้องใส่ไหม หรือว่ายังไง อันนี้คืออะไร
อันนี้คืออะไร
บี้ครับบี้ครับ
เงียบเลยเห็นไหมไม่มีใครเล่นละ
ไม่คืองงไงว่ามันคืออะไรก็ไม่รู้จริงๆ โอ้โห ทุกคน ไม่เคยกินจริงๆนะ
อือหืออือหือ
คือเนื้อที่เราใช้ทำนี่คือเนื้อวัวใช่ไหม
คือเนื้อวัวนั่นแหละ อุ้ยแมงวันเริ่มมาละ
เก็บไหม
เป็นไงเอาแจงชิมสิ
โอ้ยกินได้ไหมวะ
เจ้า
<laughs> อันนี้แบบจะเททิ้งนะใช่ไหม
เนี่ยไหม
ทุกคนมันเป็นครัวอะไรวะเนี่ย
อืมแต่กลิ่นอันนี้แรงมากเลย
เหรอ
เนี่ยน้ำอะไรก็ไม่รู้ที่ใส่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเพี้ยเพี้ย
เพี้ย
เพี้ยกระโดด
อันนี้กลิ่นแรงมากทุกคนมันจะได้ไหมวะเนื้อก็เนื้อดิบอะ ถ้วยแรกผ่านไปเททิ้งไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะจบกี่ถ้วยมาดูกัน
โอ้ย พอ พอ
อันเนี้ยปอ
มันทำเองกินเองนะตอนเนี้ย
ตอนนี้นะคะเชฟนะคะไม่พูดไม่จาเลยค่ะ
อืมจริงจังเวอร์ เอาอะไร
ข้าวหอม
ผักกำปืน
เอฟเฟกต์เหรอ
เอฟเฟกต์
จะไม่อย่างไรละกะ
<laughs> นั่งรอไงเราทำไม่เป็นไงฮะเราต้องให้ผู้เชี่ยวชาญ <laughs> นี่เราไม่ทำจริงๆเลยเนี่ย
เออ ช่องใครวะ
ไม่มันเป็นคลิปแบบเรียวๆเลยแบบเอออยากทำอะไรก็ทำอยากนั่งเฉยๆอยากนั่งมองกล้อง
เออ เออ
น่าจะเรียบร้อยแล้วนะ
เอามากาเสะคนเมืองว่ะ
จิ้มละ
ขาดเผ็ดขาดเปรี้ยวขาดความอร่อย แต่ก็ได้แล้วนะทุกคนมันก็เหมือนน้ำจิ้มแจ่วอ่ะเออรส ชาติประมาณนั้น ต่อไปนะคะก็เป็นขั้นตอนของการซอยนะคะ
ซอยเนื้อ
ใช่ อันนี้แหละน่ากลัวทุกคน
<laughs>
ดูดิ โอ้โห
เอาตีนี่ป่ะ
แต่เนื้อแดงเนาะ
ใช่ อันไหนที่แบบกินได้บ้างทุกอย่างใช่ไหม ต้องกินเนื้อดิบใช่ไหมซอยจุมันคือเนื้อดิบนะทุกคน
กินกินได้ทุกอย่างมั้ง ใช่
แต่ว่าเราจะชิมชิมก็พอเนาะ
เอาไปเลย อันนี้เป็นเครื่องใน
คันแท้ครับ
อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะทุกคน
คันแท้นา
เออ
คันแท
นี่เห็นปะ
สบายนาง สบายนางอันนี้อ่ะ
คนละบ้านหมดเลยว่ะ
ก็จะทำการซอยนะคะ เพราะว่าชื่อก็คือซอยจุก็คือซอยเนื้อนั่นแหละ
เออซอยจุแล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มที่ทำสดๆเลยไม่มีการเช็ดขอบถ้วยใดๆทั้งสิ้น
เรียวๆ แล้วก็ที่บินบินอยู่ข้างในนี้นะคะ มันคือเอฟเฟกต์นะคะ
อืม
ที่เป็นแมลงวันคือเราใส่เอฟเฟกต์เข้าไปนะคะอ่ะ
เออ
เดี๋ยวทีมงานใส่เอฟเฟกต์แมลงวันนะคะ บินเต็มนี่เลย
เออเพราะมันหอมเหรอ
เฮ้ยที่ไหนมีแมลงวันนะคือน่ากิน
จิ้มมันจิ้มมัน
อ๋อ อ่ะชิม
อ่ะอ่ะเดี๋ยวให้พี่ชายชิม
มามามา
แจงอันนี้คือมันสุกแล้วนะมันต้มแล้วใช่
จริงเหรอ เราขอชิมบ้าง ครั้งแรกนะทุกคนกับการกินซอยจุนะคะ
เอาตับก่อน
เอา
อุ้ย เป็นไง
เดี๋ยว หันไปก็กินล้ำเดี๋ยวก็กิน
เอ อ
ได้อยู่
ยายอยู่ที่แปลว่าความรู้สึกยังไง
มันมันรู้สึกแปลกๆ ตรงที่เราแบบไม่เคยกินแบบนี้อะ
อืม
แต่ว่ามันมีกลิ่นอะทุกคนรู้สึกคาวๆนิดนึง
กินน้ำต้มใช่ปะ อ่า
อืม มันไม่ได้เหมือนแบบเนื้อสุกอะคือคำแรก
ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นเนื้อแล้วก็ตับเนาะ เป็นไง
โอ้
ลอง
อืม ให้พี่ชายลอง อันนี้เป็นเนื้อ
นี่มันเหนียวทำไมวะ
อะไรอะ แวบแวบ
ไม่มีอะไร
อะไรแวบแวบ
มันเหนียวเป็นไงบ้างอันนี้
เคี้ยวไม่ได้เหรอ
อันนี้เปื่อย แต่
ขอชิ้นเล็กๆกว่านี้ได้ไหม
ไม่ได้
โอ้ยทุกคน
เอฟเฟกต์แมงวันเวอร์
โอ้ย เอา เอาทีละคำ
อันเดียวกันเนี่ย
ไม่ไม่เดี๋ยวต้องลองดูก่อนว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เอาเนื้อก่อน เอาเนื้อก่อน
อืม
ชีวิตยูทูบเบอร์ ลองนะ ต้องใส่น้ำจิ้มเยอะๆเพื่อดับคาว ซอยจุ๊ครั้งแรก
ทำไมเคี้ยวแบบ เคี้ยวแบบอมลมเวอร์
อันเนี้ยมันนิ่มกว่า
อืม
อืม แพ้ก็ไปทางนู้นดิแต่ว่าเนื้อมันหวานนะ
เนาะ
อืม
ทำไมน้ำตาจะไหลอะ อะไรต่อเมื่อกี้กินเนื้อแล้วใช่ปะกินตับไหม
อืมเดี๋ยวจะลองกินตับดูเนื้อถือว่าดีกว่าอันแรกอันแรกรู้สึกแบบคาวมากแต่อันเนี้ยคือมันยังรู้สึกว่าหวานหวาน
โอเค อืม
ได้อยู่นะกินกับผักก็ได้
ห่อผักด้วยโอมากาเสะ
กินกับผักดีกว่าทุกคนอย่างน้อยมันก็รู้สึกว่า มีผักหรือว่ามีอะไรอะไรเงี้ย อะไรกันแล้วอะไรกัน
หน้าโจรไม่ให้เลยอะ
จริงเหรอ
ดูคนหัวเราะดิ คนหัวเราะ
งั้นอันต่อไปนะคะปิดจบอันนี้คือตับตับนี่คือเห็นคนกินกันเยอะนะ
อืมได้เอาเอาเลือด
นี่ เอาแล้วนะทุกคนอันนี้คือตับนะคะ ตับก็ <laughs> ตับก็นิ่มกินได้เหมือนกันแต่ว่าถ้ากินเยอะๆมันก็ไม่ดีนะทุกคนเนื้อดิบอ่ะ
เอาผักด้วยเอาผักด้วย ครั้งแรกและ
ครั้งสุดท้าย กินสุกดีกว่านะแนะนำแล้วแต่คนชอบแล้วกันเนาะพี่กุ้งเป็นไงบ้างอร่อยไหม
อ่า
ดูหน้าตาก็แบบโดนลองไหม
ไม่เอาเขาไม่กินเนื้อ
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้แม่ไวลองชิมนะคะแม่ไวอยู่ไหนวะตัว
อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันอยู่ข้างล่างมั้ง
เรียกดิแม่ไว
แม่
แม่ไว
แม่มาชิมเร็ว
แม่ไวอยู่เล่าไก่บนไปทำไมเล้าไก่วะ
อ้าวมีไก่ด้วยเหรอ
ไปเก็บไข่
อืม
แม่ไวไปไหนเนี่ยทุกคน อุ้ย
ว้ายว้าย
ว้าย
อะไรวะเนี่ยมองกล้อง
ทุกคน
แม่
แม่มาดิเร็ว
ขอกินหน่อย
เฮ้ยแม่น่ากลัวมากอะ
ขอกินหน่อย
เฮ้ยแม่น่ากลัวเฮ้ยแม่น่ากลัว
แม่
แม่ แม่ไว้ แม่ไว้ลองกินดู
แม่
โอ้ยแม่ลงทุนว่ะคลิปนี้
แม่
เป็นไงบ้าง
อร่อย แกงหัวใจแม่เหมือนมาก
เฮ้ยแม่ไว้เหมือนมากแม่ไเหมือนปอบมาก
ใครทำแม่กูวะเนี่ย
ไหนไม่ไปลองแบบน่ากลัวน่ากลัวดิ เขารู้แล้วว่าเดี๋ยวคอนเทนต์เนี้ยจบทำอะไรต่อ
ทำอะไรกับแม่กูอีกล่ะ
เดี๋ยวเราจะแบบให้แม่เดินรอบหมู่บ้าน โอเคไหมแม่แม่เดินรอบหมู่บ้านเนาะ
เดี๋ยวเสียซาเล้งไหม
ล่าสุด
เออเดี๋ยวให้แม่ไวอ่ะขี่ซาเล้งไปกับเรา
ไม่เอา
เฮ้ยแต่น่ากลัวจริงแม่ไวน่ากลัวมาก
แล้วเขากลัวแม่อะ น่ากลัวแม่
เอาไว้
อุ้ยแม่ไวเหมือนปอบจริงอ่ะ เนี่ยทุกคนให้ดูใกล้ๆอ่ะเหมือนปะเหมือนปะ อุ้ยแต่
ใครแต่งหน้าให้แม่วะ
โนนี่อุ้ยเหมือนมากเหมือนมากแม่เพิ่งลบนะเดี๋ยวเราแบบขับซาเล้งไปรอบหมู่บ้าน
เหมือนมาก แล้วทุกคนจะจดจำแม่กูเป็นปอบด้วยนะ
แล้วแล้ว ทุกคนแล้วดูดิ คือกลัว
กลัว
กลัวไม่ไหวอ่ะว่านี่ไม่ใช่การแสดงละของจริงละ ตอนนี้คือแบบทุกคนหนีหนีไปกันหมดแล้วนะคะ
แล้วทุกคนก็เข้าใจผิดกันหมดละ
เออ
เอาแม่ไปพรมน้ำมนต์ก่อน
หยอกนะคะหยอกนะคะคือว่าแม่ก็คือไปแต่งหน้ามาเพราะเราบอกแม่ว่าเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปกินซอยจุก็เลยเป็นสภาพแบบนี้นะคะ
แม่พอ
<laughs> สนุกใหญ่อะ
เล่นอยู่คนเดียว
พอแล้ว
ไม่ต้องจ้างช่างแต่งหน้าแพงเลยเนาะ
เออแม่ลงทุนมาก
ดู
ดูดิ
พอสำลัก พอเพชร
ปอเพชร
พ่อแม่
พอเพชร
เอาน้ำให้ปอบ
ป๊อบ เอาเครื่องสำอางมาเองด้วยนะแป้งเอ่ย
เออ
เนี่ยเครื่องสำอาง
โอ้โห
เล่นเองด้วย
ความไม่ไหวลงทุนมาก
งานแต่งนั่น
อืม
ทุกคนสรุปซอยจุก็
อร่อยอยู่คนเดียวอ่ะ
เออไม่ไหวน่าจะอร่อยแต่ว่าเขาแบบแปลกๆดีมันแปลกสำหรับเราอ่ะเพราะเราไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนอ่ะ
มันเหมือนปลาดิบไหม
เขาว่ามันไม่เหมือนเพราะว่าปลามันไม่ได้แบบรู้สึกคาวขนาดนั้นแต่อันเนี้ยคือแบบกลิ่นแรง
เออ กลิ่นกลิ่นแรงกลิ่นมันออก
ควาย
ใช่
เลยอ่ะ
ถ้าเป็นเนื้องัว ไม่แรง
เหรอ
มันเป็นเนี่ยควาย
เฮ้ยแต่ว่าดูหน้าแม่แล้วแบบขำนะเหมือนจริงอ่ะ
ไม่ขำเพราะกลัวมากเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยแต่ถ้าตอนกลางคืนนี่คือน่ากลัวมากวันนี้ก็ถือว่าโอเคละมากินซอยจุครั้งแรกเปิดประสบการณ์ได้เจอปอบด้วยเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะทำอะไรอีกกับปอบตัวนี้นะคะทุกคนก็รอติดตาม
ยังยังไม่จบอีกแม่
สนุกใหญ่โอเคไปแล้วนะคะทุกคน
กลัว บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ